ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับวงน้องวันนี้นะครับน้องพี่ก็จะมาตามที่ทุกคนขอมาเลยนะครับวงน้องก็คือเป็นกล่องสุ่มตัวละครนะครับน้องวันนี้ที่พี่จะมาแจกโค้ดให้นะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะเพราะว่าพี่ให้เลือกนะครับวงน้องระหว่างแจกโค้ดนะครับน้องกับสุ่มคอมเมนต์แจกนะครับมีคนขอมาเยอะมากนะครับเนาะว่าให้พี่นะครับเนาะแจกโค้ดในคลิปเลยนะครับวงน้องวันนี้นะครับก็ตามน้องๆขอมาเลยนะครับเนาะว่าพี่จะมาแจกโค้ดในคลิปนี้เลยนะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของกล่องสุ่มตัวละครนะครับเนาะที่แบบว่ามีตัวละครเยอะแยะมากมายเลยนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็วันนี้นะครับวงน้องพี่ก็จะมาสอนรับของฟรีๆด้วยนะครับเนาะแล้วก็จะมารีวิวกิจกรรมล่วงหน้าด้วยนะครับเนาะว่าจะมีอะไรมาแจกบ้างนะครับเนาะแล้วก็แต่ละอันนะครับเนาะจะโหดจะแรงแค่ไหนนะครับวงน้องแล้วก็วันนี้นะครับวงน้องพี่มีแผนแบบว่าจะมาผ่านเพชรเล่นนะครับวงน้องก็คือว่าจะมาผ่านเพชรเล่นๆนะครับเนาะว่ากิจกรรมเซิร์ฟนอกมีอะไรบ้างนะครับวงน้องแล้วก็จะมาสุ่มเล่นๆให้ดูนะครับเนาะก็คือเป็นการผ่านเพชรเล่นๆเลยนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแต่ก่อนที่จะไปแบบว่ารับของฟรีๆจากพี่นะครับวงน้องก็คือก่อนอื่นเลยนะครับเนาะใครที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้เลยนะครับวงน้องแล้วก็อย่าลืมนะครับเนาะถ้าคลิปนี้มีคนดูถึง หมื่นห้าพัน คนดูนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena มูลค่า สองร้อย บาทหรือว่าเพชรห้าร้อยสิบเพชรนะครับวงน้องแล้วก็ตัวละครเอลองอีกหนึ่งตัวนะครับเนาะก็รับกันได้ง่ายๆแบบนี้เลยสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่าเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็สามารถรับตัวละครจากพี่ได้รับเพชรจากพี่ได้แบบนี้เลยนะครับวงน้องอย่าลืมกลับมาคอมเมนต์นะครับเนาะว่ากดไลค์กดแชร์แล้วนะครับวงน้องมาน้องๆเรามาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับวงน้องวันนี้นะครับเนาะพี่จะมาสอนรับของฟรีๆรีวิวกิจกรรมล่วงหน้านะครับเนาะแล้วก็แจกโค้ดด้วยนะครับสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่าเป็นสายฟรีเข้ามาดูคลิปนี้ไม่พลาดแน่นอนนะครับวงน้องก็คือกิจกรรมตัวแรกนะครับวงน้องก็คือเป็นกิจกรรม top up นะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมล่วงหน้านะครับวงน้องพี่ขอรายงานกิจกรรมของฟรีก่อนละกันนะครับเนาะหรือว่ากิจกรรมล่วงหน้าก่อนละกันนะครับก่อนที่จะไปแจกโค้ดนะครับวงน้องก็แบบนี้เลยนะครับวงน้องก็คือกิจกรรม top up นะครับเนาะจะเป็นกิจกรรม top up ที่แพงที่สุดที่เคยมีมาเลยนะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของเคียว Booyah นะครับวงน้องที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาเป็นกิจกรรม Booyah นะครับเนาะก็คือเป็นเคียว Booyah ตัวนี้นะครับเพียงแต่เราเติมครบ เจ็ดร้อยห้าสิบเพชรนะครับเนาะก็รับไปแบบฟรีๆเลยนะครับวงน้องก็คือสามารถรับฟรีได้ยกเซิร์ฟแน่นอนนะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรม Booyah ตัวนี้นะครับวงน้องก็เป็นกิจกรรม top up นะครับวงน้องก็เป็นเคียวนะครับเนาะก็คือเพชรก็เข้าตัวนะครับวงน้องเราก็เราได้เคียวฟรีๆด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าสามารถถือหน้าล็อบบี้ได้ด้วยนะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็สวยจัดๆเลยนะครับวงน้องเราก็กิจกรรมอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของตู้ Lucky Diamond นั่นเองนะครับวงน้องที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับวงน้องก็เป็นชุดตัวนี้เลยนะครับเนาะเราก็ skin ปืนตัวนี้นะครับวงน้องเดี๋ยวพี่จะมาสุ่มเล่นๆให้ดูนะครับเนาะว่าจะมีอะไรบ้างแล้วก็พี่จะได้อะไรบ้างเองครับวงน้องเดี๋ยวพี่ มาผ่านเพชรเล่นๆดีกว่านะครับวงน้องก็คือกิจกรรมที่พี่เล่นนะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมเซิร์ฟนอกนะครับวงน้องมากนะครับวงน้องก็คือเรามาผ่านเพชรเล่นๆกันดีกว่านะครับวงน้องว่าพี่จะได้อะไรบ้างนะครับเนาะจะได้ซุดแร่บ้างนะครับวงน้องก็คือนี่เลยนะครับเนาะอันที่พี่สุ่มนะครับวงน้องก็เป็นกิจกรรมจากเซิร์ฟนอกทั้งหมดเลยนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องอือหือก็ได้มาแล้วนะครับวงน้องก็คือออกไม่ยากนะครับวงน้องก็ตอนนี้นะครับเนาะพี่ได้ซุดตัวนี้มาแล้วนะครับวงน้องก็เป็นซุดในอนาคตนะครับเนาะของแบบว่าจะอัปเดตเข้าไทยด้วยนะครับวงน้องวันนี้พี่มาสุ่มให้ดูแล้วนะครับเนาะก็ออกไม่ยากนะครับวงน้องเราได้ซุดไปแล้วนะครับวงน้องมาดูกันนะครับเนาะว่า skin ปืนพี่จะได้เลยหรือเปล่านะครับวงน้องสำหรับ skin ปืนนะครับเนาะพี่บอกเลยโอ้โหได้คามาแล้วนะครับวงน้องได้ตัวนี้มาด้วยนะครับเนาะก็เป็นปืนตัวนี้เลยนะครับวงน้องมามาดูกันนะครับวงน้องพี่จะได้เลยหรือเปล่านะครับน้องโอ้โหไม่ได้นะครับวงน้องก็เราไปต่อกิจกรรม อีโว กันเลยดีกว่านะครับวงน้องมาดูกันนะครับเนาะพี่จะได้เลยหรือเปล่านะครับวงน้องโอ้โหไม่ได้นะครับเนาะสุ่มขนาดนี้ยังไม่ออกเลยนะครับวงน้องเราก็นี่เลยนะครับวงน้องก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าพี่จะมาผ่านเพชรจากกิจกรรมตัวนี้นะครับวงน้องก็เป็นกิจกรรมตัวใหม่เลยนะครับวงน้องเดี๋ยวพี่จะสุ่มทีละสิบเลยนะครับวงน้องก็แบบนี้เลยนะครับเนาะสิบครั้งไปเลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็จะได้เป็นทางด้านของโทเค็นตัวนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยว่าไม่เกลือแน่นอนนะครับวงน้องเพราะว่าเราสามารถนำโทเค็นตัวนี้นะครับเนาะไปแลกได้นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับวงน้องโอ้โหนี่นะครับวงน้องได้โทเค็นมาเยอะเลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับวงน้องก็สุ่มไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับเนาะในนี้นะครับวงน้องก็มีโทเค็นมีซุดตัวนี้แล้วก็มี ice wall ด้วยนะครับเนาะแล้วก็มีเฉดผนึกคริสตัลนั่นเองนะครับวงน้องก็แบบนี้เลยนะครับเนาะสุ่มแบบนี้นะครับวงน้องตอนนี้นะครับเนาะพี่สามารถแลกได้แล้วนะครับวงน้องก็คือเป็นทางด้านของชุดนะครับเนาะตอนนี้พี่แลกได้แล้วนะครับวงน้องเดี๋ยวพี่จะแลกให้ดูเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าพี่สามารถแลกอะไรได้บ้างนะครับวงน้องแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับวงน้องเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะครับเนาะเพราะว่าหลายๆคนคงอยากได้นะครับเนาะกับ skin คาตานะนั่นเองนะครับวงน้องก็คือนี่เลยนะครับวงน้องกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะแลกได้นะครับวงน้องก็คือสามารถแลกคาตานะได้นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็มีคาตานะด้วยนะครับวงน้องพี่ขอแลกเป็น ice wall ตัวนี้ไปแล้วกันนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับวงน้องก็สุดจัดๆเลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าอัปเดตเข้ามาในไทยหรือว่าเซิร์ฟหลักของเรานะครับเดี๋ยวพี่จะมาผ่านเพชรให้ดูนะครับเนาะสำหรับเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับวงน้อง แล้วก็มาถึงแล้วนะครับวงน้องตอนที่แบบว่าพี่จะ แจกกล่องตัวนี้นะครับวงน้องก็
I am the hurricane.
คือเมื่อวานนะครับเนาะพี่รีวิวไปแล้วนะครับวงน้องก็เป็นกล่องตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าพี่จะแจกให้นะครับวงน้องวันนี้นะครับเนาะพี่จะแจกให้โค้ดนึงนะครับวงน้องก็คือในโค้ดนะครับเนาะจะมีสิบกล่องนะครับวงน้องก็สามารถเข้าไปสุ่มกันได้นะครับเนาะตัวละครก็มีตามนี้เลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะเวลาสุ่มก็สามารถมาสุ่มในห้องแต่งตัวได้แบบนี้เลยนะครับวงน้องก็ใส่โค้ดแล้วนะครับเนาะแล้วก็เข้ามาสุ่มในห้องแต่งตัวแบบนี้ได้เลยนะครับวงน้องก็เข้ามาตรงกล่องได้เลยแบบนี้เลยนะครับวงน้องแล้วก็สุ่มได้เลยนะครับเนาะสำหรับโค้ดที่พี่จะมาแจกวันนี้นะครับวงน้องก็เป็นโค้ดสุ่มกล่องตัวละครหรือว่าสุ่มตัวละครนั่นเองนะครับเนาะกล่องสุ่มตัวละครนั่นเองนะครับวงน้องเออก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับพี่จะมาแจกแบบนี้ให้แน่นอนนะครับวงน้องเราก็สามารถไปสุ่มเอาตัวละครได้เลยนะครับเนาะตัวละครก็เป็นตามนี้เลยนะครับวงน้องเมื่อวานพี่ก็รีวิวไปแล้วนะครับเนาะสำหรับคลิปนะครับวงน้องก็
I am the hurricane.
สามารถดูได้เลยนะครับเนาะเวลาสุ่มจะได้อะไรบ้างนะครับวงน้องก็แบบนี้เลยนะครับเนาะก็คือได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะสำหรับกล่องที่พี่จะให้วันนี้นะครับวงน้องก็สามารถเอาไปสุ่มกันได้แบบนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ที่สำคัญนะครับวงน้องก็คือตัวละครนะครับเนาะเราได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับวงน้องก็จับประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่าอยากได้ตัวละครจากพี่นะครับวงน้องวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะแจกกล่องตัวนี้ให้แบบเน้นๆเลยนะครับวงน้องก็สิบกล่องเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็สิบกล่องอยู่ในโค้ดเดียวเลยนะครับเนาะก็อย่างนี้เลยนะครับวงน้องมาเรามาแจกโค้ดกันเลยดีกว่านะครับเนาะก็มาถึงแล้วนะครับวงน้องตอนที่พี่จะแจกโค้ดนั่นเองนะครับเนาะก็คือตอนนี้นะครับสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่ายังไม่ได้เข้าเกมนะครับเนาะก็รีบเข้าเกมรอเลยนะครับวงน้องเพราะว่าพี่จะแจกโค้ดแล้วนะครับเนาะก็สามารถเอาไปใส่กันได้เลยนะครับวงน้องโค้ดตัวนี้นะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับวงน้องก็คือใครเร็วใครได้นะครับวงน้องก็คือใครได้แล้วนะครับวงน้องยังไม่พอนะครับเนาะก็สามารถไปสุ่มเอาตัวละครได้เลยนะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่าอยากได้โค้ดจากพี่นะครับวันนี้พี่เอามาแจกแล้วนะครับเนาะเพราะว่ามีคนร้องขอกันมาเยอะมากนะครับเนาะอยากให้พี่แจกตัวละครนะครับวงน้องวันนี้นะครับเนาะพี่ก็มาแจกให้แล้วนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะมาเรามาแจกโค้ดกันเลยดีกว่านะครับวงน้องแต่ก่อนที่จะไปแจกโค้ดนะครับเนาะพี่ขอคนละหนึ่งไลค์ก่อนละกันนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะมาเรามาแจกโค้ดมาน้องๆก็คือโค้ดที่พี่จอมาแจกให้วันนี้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่ขึ้นไว้ให้ตรงนี้เลยละกันนะครับวงน้องนี่เลยนะครับน้องๆก็เป็นโค้ดตัวนี้เลยนะครับสำหรับใครที่แบบว่าเอาไปใส่แล้วได้นะครับเนาะกลับมาคอมเมนต์ได้เลยตอนนี้พี่ขึ้นให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นโค้ดตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าสามารถใส่ได้ทุกคนแต่มีสิทธิ์ได้หนึ่งคนเท่านั้นนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกล่องสุ่มตัวละครนะครับวงน้องที่แบบว่ามีประมาณเจ็ดตัวในกล่องนะครับวงน้องก็คือได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะก็สามารถเอาไปสุ่มกันได้นะครับวงน้องกับโค้ดตัวนี้นะครับเนาะพี่เห็นหลายคนขอมาเยอะมากกับโค้ดตัวนี้นะครับวงน้องพี่ก็เลยแบบว่ามาแจกให้เลยละกันนะครับวงน้องก็ตามนี้เลยนะครับเนาะสำหรับโค้ดนะครับก็ขึ้นให้อยู่ตอนนี้นะครับวงน้องก็สามารถเอาไปใส่กันได้เลยนะครับเนาะใครเร็วใครได้นะครับวงน้องก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกล่องตัวละครนะครับวงน้องที่แบบว่าสามารถใส่ได้ทุกคนแต่มีสิทธิ์ได้หนึ่งคนเท่านั้นนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็โค้ดตัวนี้นะครับวงน้องพี่ก็ทำมาแพงเหมือนกันนะครับวงน้องก็คืออย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าใครได้นะครับวงน้องช่วยกลับมาคอมเมนต์นิดนึงก่อนละกันนะครับวงน้องเออก่อนที่จะดีใจนะครับเนาะว่าตัวเองใส่ได้นะครับวงน้องเพราะว่าพี่อยากรู้นะครับวงน้องคนที่แบบว่าโชคดีนั่นเองนะครับวงน้องก็กลับมาคอมเมนต์นิดนึงนะครับเนาะก่อนที่จะดีใจนะครับวงน้องว่าผมได้หนูได้อะไรประมาณนี้นะครับวงน้องเออก็ถือว่าหลายๆคนก็ได้ไปแล้วจากพี่นะครับเนาะบางคนที่ไม่ได้ก็อย่าเพิ่งเสียใจนะครับวงน้องก็คือพี่มีกิจกรรมสำรองให้นะครับเนาะสำหรับคนไหนที่แบบว่าไม่ได้เองนะครับวงน้องก็คือคนไหนที่ยังไม่ได้นะครับเนาะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้เลยนะครับวงน้องแล้วก็อย่าลืมนะครับเนาะคอมเมนต์ ยู ไอ ดี หรือว่าชื่อเฟซตัวเองนะครับทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับวงน้องก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่า ในเร็วๆนี้นะครับจะมีการสุ่มคอมเมนต์แจกนะครับเนาะก็เป็นเพชรห้าร้อยสิบเพชรแล้วก็ตัวละครเอหลอกอีกหนึ่งตัวนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่ายังไม่หมดเท่านั้นแน่นอนนะครับวงน้องเพราะว่าพี่จะครบสองแสนแล้วนะครับวงน้องก็คือตอนนี้นะครับน้องขาดแค่ สี่หมื่นนะครับวงน้องก็ขาดเยอะเลยนะครับน้องก็ขาดแค่ สี่หมื่น คนนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าครบ สองแสน คนติดตามนะครับเนาะพี่จะแจกเพชรเป็นหมื่นๆแน่นอนนะครับวงน้องเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็รู้กันไว้เลยนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นไงบ้างครับวงน้องสำหรับวันนี้นะครับเนาะคลิปของพี่ก็ได้จบลงไปประมาณนี้แล้วนะครับวงน้องพี่ก็มาแจกโค้ดด้วยนะครับเนาะเราก็มารายงานกิจกรรมด้วยนะครับวงน้องก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่าชอบกิจกรรมตัวไหนอะไรยังไงนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนที่ถามอะไรมาพี่ก็จะทำคลิปตอบให้นะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับวงน้องใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนที่จะจากลากันไปแล้วกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับวงน้องไว้เจอกันใหม่คลิปตอนเย็นแล้วกันนะครับเนาะว่าจะเป็นคลิปแบบไหนอะไรยังไงหรือว่าพี่จะมาแจกของอีกหรือเปล่าได้เองครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับวงน้องไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับเนาะก็ไปคลิปตอนเย็นแล้วกันนะครับวงน้องบ๊ายบาย